สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันย์กันนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนมีนาคมของชาวราศีกันย์นั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ ประจำเดือนมีนาคมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ The Star Five of Swords The Moon The Chariot นะคะ แล้วก็ King of Wands นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นะคะ ในตรงนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าคุณมีความหวังที่อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณมีคาดหวัง มีความเพ้อฝัน แต่คุณไม่สามารถที่จะทำได้ คุณอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์ อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้สามารถ อ่า เดินหน้าหรือก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่ง อีกสเต็ปหนึ่ง หรือพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนั้น แต่ว่าคุณยังไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ แล้วคุณมาดูกันนะคะว่าคุณนั้นจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้เนาะ อืม คุณก็จะพยายามทำความสัมพันธ์นี้ให้ดีที่สุดเท่าที่คุณนั้นจะทำได้นะคะ เพราะว่าคุณเองคุณก็ อืม เหมือนกับว่า คุณรู้ก็รู้ดี คุณรู้ทั้งรู้นะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความรักที่ อ่า เป็นความรักสามเศร้าเนาะ เป็นความรักที่เป็น เป็นรูปแบบของสามคน และคุณนั้นเป็นตัวเลือกของเขา เป็น ช้อยส์ ของเขา ถึงแม้ว่าคุณจะรักเขามากก็ตามที คุณก็รู้นะคะว่าคุณนั้นเป็น ช้อยส์ เป็นตัวเลือก เป็น อ่า บางคู่บางท่านอาจจะเป็นบุคคลที่สามที่เข้ามาแทรกแซงคู่ของเขาก็ได้นะคะ นั่นแหละ อืม คุณก็รู้ดี รู้ทั้งรู้ แต่ก็คุณก็จะพยายามทำนะคะ ในบางคู่บางท่านเนาะ ในตรงนี้นะ คุณจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเดินหน้าไปต่อ เดินหน้าไปให้ได้ เพราะว่าคุณ มีใจรัก มีใจชอบเขาอยู่ในตรงนี้เนาะ อือฮึ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าใจเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณ Ace of Pentacles นะคะ Ace of Wands Three of Cups Justice Five of Cups นะคะ ในตรงนี้นะคะ คุณเองคุณก็จะพยายามทำนะคะ เอ่อ เอ่อ ไม่ใช่ค่ะ คือเขานะคะ เขาเองเขาก็จะพยายามทำ แล้วเขาก็พยายามที่จะไขข้อข้องใจถึงในสิ่งที่เขานั้น อ่า ยังค้างๆคาๆยังติดค้างอยู่ในตรงนี้นะคะ คือ คือเขาเองเขาก็มีคำถาม มี ความคิดที่อยากจะไขข้อข้องใจ อยากจะรู้คำตอบ อยากจะถามเพื่อที่อยากจะรู้คำตอบ เพื่อให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปในทิศทางที่ อ่า อ่า ลื่นไหลไปในทิศทางที่แบบว่าโอเคมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความยุติธรรมในครั้งนี้ ใน มีความยุติธรรม มีความที่แบบ เอ่อ มีความซื่อตรงอยู่ในตรงนี้นะคะ คือไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรปิดบัง ไม่มีอะไรซ่อนเร้นอยู่ในตรงนี้ แต่เขาก็ยังมีความหวาดระแวงอยู่ตรงนี้นะ มีความหวาดระแวง มีความกังวลอยู่ตรงนี้ว่า ตัวคุณเองเนี่ย มีความต้องการอะไรกับตัวของเขานะคะ คือคุณต้องการอะไรในตัวเขา คือเขาเองเขาก็จะพยายามที่จะไขข้อข้องใจ ไขข้อข้องใจเพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เพราะว่าเขากังวล กังวลนะคะว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องการอะไรในตัวเขานะ แล้วเขาจะทำไงต่อไป ต้องการอะไรจาก จากเขากันแน่อะไรตรงนี้นะคะ อืม เขาเองเขาก็เหมือนกับคนที่ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เหมือนกับคนที่แบบว่าใกล้จะจมน้ำแล้วนะคะ อืม เจ็บปวดทนทุกข์แล้วก็ท้อ เหมือนกับสิ้นหมดทุกหนทางแล้วนะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วก็ อ๋อ อยากออกนะคะ ในตรงนี้นะคะ ก็คือว่าเขาคนนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าเขาก็อึดอัดนะคะ เขาก็อึดอัดอยู่พอสมควร คือจะประมาณแบบว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ จะคิดจะทำอะไรตรงนี้เขาก็ทำอะไรไม่ได้ ตรงนี้มี อ่า สี่ไม้เท้าขึ้นมาเนาะ อือฮึ เป็น Four of Four of Wands ขึ้นมาตรงนี้ เขาเองเขาก็อยากจะสร้างสรรค์ความ ความสัมพันธ์ อยากจะมีความมั่นคง อยากจะสร้างความ balance ตรงนี้นะคะ อยากจะมีความ balance ให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามี Ace of Cups ขึ้นมาในตรงนี้ อืม มี Ace of มี Ace of Cups ขึ้นมาในตรงนี้นะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าเขาเองเขาก็ ไม่ได้อยากที่อยากจะทอดทิ้งคุณไปหรืออยากจะทิ้งคุณไปสักเท่าไหร่ แต่เขาจำเป็นที่ต้องตัดสินใจ เพื่อที่จะเลือกความมั่นคงของเขานะคะ ในตรงนี้ก็คือจะสรุปได้ว่าเขาเองเขาก็อยากจะรู้ว่าคุณน่ะต้องการอะไรกับเขากันแน่ เขาเองเขาก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะต้องการหา หาคำตอบนั่นแหละ อยากจะหา อยากจะถามคุณว่าจะทำยังไงกันแน่ อยากจะเอายังไงกับฉันกันแน่ ฉันต้องการที่อยากจะรู้คำตอบ ก็คือประมาณเหมือนกับว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อาจจะเขามีคู่ของเขาอยู่แล้ว แล้วคุณไปแทรกความสัมพันธ์กับเขา แล้วเขาก็เลยคิดว่าใจเขาก็รักคุณ ก็เริ่มชอบคุณเข้ามาแล้ว ถ้าคุณรักเขาจริงๆ ถ้าคุณมอบความมั่นคงให้กับเขาจริงๆ ทำเขาได้ อ่า คือสามารถที่จะให้ความรักความสัมพันธ์กับเขาได้ แน่ใจ make sure กับเขาแล้วนะคะ เขาก็จะตัดสินใจที่จะมารักกับคุณ แต่ณตรงนี้คือเหมือนกับคนที่เหมือนกับว่าไปไหนไม่ได้นะคะ เหมือนจมน้ำเครียด ตึงเครียด เครียดจน เครียดจนปานตายนะคะ เครียดมากนะคะ ในตรงนี้เนาะ เป็นสิบ เป็น Ten of Swords นะคะ เครียดมากจนไม่สามารถที่จะ อ่า อยู่ได้แล้ว กระสับกระส่ายนอนก็ไม่หลับนะคะ เครียดมาก ในตรงนี้เนาะ อืม แล้วเรามาดูคำแนะนำกันบ้างนะคะว่า ว่าคู่ของคุณนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพราะณตอนนี้ ณ เวลานี้ดูเหมือนกับว่าเขาต้องการคำตอบจากคุณนะคะ ถ้าคุณได้ดูคำคลิปคลิปนี้แล้วตรงกับคุณนะคะ ก็ให้คุณนั้นไปเปิดใจลองไปพูดคุยกัน แล้วก็ไปบอกกับเขานะคะว่าคุณนั้นคิดยังไงแล้วก็ต้องการยังไงกับเขานะคะ ในตรงนี้เนาะ อือฮึ แล้วเรามาดูคำแนะนำกันนะคะว่าคุณและเขานั้นจะเป็นยังไง คุณก็จะมีการได้เริ่มต้นใหม่ แล้วก็ให้ความยุติธรรม และความจริงก็จะชัดเจน แล้วก็จะมีไก-มีการเดินหน้าความสัมพันธ์ มีการรักษาความสัมพันธ์ในตรงนี้นะคะ ก็คือว่าคุณ คำแนะนำคือว่าคุณจะมีการได้เริ่มต้นกัน คำแนะนำได้บอกว่าคุณได้มีการให้คำตอบ และให้ความมั่นคงกัน แล้วคุณก็จะได้คบกันอย่างสมหวัง แล้วคุณก็ เขาบอกว่าในเมื่อได้คบกันแล้ว ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ได้มีความสุขกันอย่างสมใจ ก็จงรักษาความมั่นคง ความสัมพันธ์นี้เอาไว้นะคะ คำแนะนำนะ ก็จงรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ให้ดี แล้วเรามาดูกันนะคะว่า คำแนะนำจาก ไพ่โซนจิตวิญญาณจะบอกอะไรกับคุณนะคะ อืม Enlightenment นะคะ คุณจะรู้นะคะ ความจริงจะชัดเจนขึ้นมานะคะ เพราะว่าคุณนั้นกำลังจะมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นคุณถามตัวเองให้ดี แล้วก็ฟังเสียงกระซิบภายในใจของคุณให้ดีนะคะ ว่าคุณนั้นต้องการอะไร และเสียงภายในใจนั้นเรียกร้องอะไรกับคุณนะคะ Free yourself จงปลดปล่อยตนเองนะคะ อย่าไปยึดติด อย่าไป ฟุ้งซ่านนะคะ เพราะว่าในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีในบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกคุณ จงให้อภัยแล้วก็ปลดปล่อยตนเองออกมานะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วคุณเองคุณก็จะได้พบถึงความจริงในสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่สามารถที่จะบอกอะไรกับคุณได้ หรือบอกไม่หมดเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจงให้อภัยแล้วก็ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ เพราะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ สามารถไปต่อได้ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมพูดคุย คอมเมนต์นะคะ เพราะว่า ทุกๆคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับหมอนะคะ ให้กับหมอส้ม นะคะ ในตรงนี้เนาะ ทุกคอมเมนต์ที่พิมพ์มาที่เขียนมาที่ทุกคน ให้มานั้น อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ถึงแม้ว่าจะให้แค่หัวใจดวงน้อยๆไปเนาะ แต่ว่าก็เป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ให้กับหมอได้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็พูดคุยกันใต้ description หรือไม่ถ้าอยากจะจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันก็แอดไลน์ ไอ ดี มาคุยกันในในไลน์ก็ได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ เพราะว่าในไลน์นี้จะสามารถเปิดช่องทางในการระบายแล้วก็คลายทุกข์กันตรงนี้ได้ฟรีนะคะ หรือไม่ก็อาจจะสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ ทักขอดูดวงส่วนตัวมาได้นะคะ เดี๋ยวจะ เคลียร์เวลาแล้วก็จัดสรรเวลาเพื่อที่จะดูดวง ให้นะคะ ถ้าต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวเนาะ ยังไงเราก็มาพูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ